สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่รัฐบาลนั้นกลับมารับจำนำข้าวที่ 15,000 บาทต่อตันเหมือนเช่นเดิมนะครับซึ่งก็จะมีไปจนกระทั่งถึง 15 กันยายนนี้นั้นนะครับส่วนในเรื่องของหลักเกณฑ์หรือว่าราคาการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตครั้งต่อไป ซึ่งจะเป็นข้าวนาปีที่จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปีนี้จนกระทั่งถึงเดือนกันยายนปีหน้านั้นนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการเชิญตัวแทนของสมาคมชาวนานะครับไปพูดคุยกันในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับเบื้องต้นนั้นทางกระทรวงพาณิชย์ก็กำหนดว่าน่าจะกลับมาหรือว่าน่าจะรับจำนำข้าวในราคาตันละ 12,000 บาทนะครับรวมทั้งจะมีการจ่ายเงิน 1,000 บาทให้กับเกษตรกรต่อ 1 ตัน เพื่อจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับซึ่งเงื่อนไขนี้ตัวแทนชาวนาจะสามารถรับได้หรือไม่อย่างไรรวมทั้งชาวนาเองจะมีข้อเสนอหรือเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่จะปรับกฎเกณฑ์หรือว่าการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตครั้งต่อไปรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับสมาคมตัวแทนของชาวนา2สมาคมนะครับท่านแรกคุณวิชัยชิตยวงศ์นะครับจากอุปนายกสมาคมส่งเสริมชาวนาไทยอีกท่านหนึ่งครับคุณวิเชียรพงษ์ลำเจียกนะครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
ปีพุทธศักราช 2556 ถือเป็นปีมหามงคลที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วประเทศ จะได้ร่วมงานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 3 ตุลาคม 2556 ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมชมนิทรรศการและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประดับธงตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อถวายสักการะแด่พระองค์ โดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2556
11 กรกฎาคม 2556 นี้ ครบรอบ 25 ปี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในการทำหน้าที่สื่อมวลชนของชาติ เสริมสร้างสาระความรู้เพื่อการพัฒนาประเทศสู่สากล 25 ปี NBT ทีวีเพื่อสาธารณะ สื่อสาระสู่สังคม
กฎเกณฑ์หรือว่าหลักเกณฑ์ในการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตต่อไปหรือข้าวนาปีที่จะเริ่มในช่วงตุลาคมถึงปีนี้นะครับจนกระทั่งถึงกันยายนปีหน้านั้นจะเป็นอัตราเท่าไหร่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับตัวแทนของสมาคมชาวนา2สมาคมนะครับท่านแรกนะครับคุณวิชัยชิตยวงศ์นะครับนายอุปนายกสมาคมส่งเสริมชาวนาไทยอีกท่านหนึ่งครับคุณวิเชียรพงษ์ลำเจียกนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับผมครับ
ความคิดเห็นที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งเข้ามาก็ทำได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ 022754225 มุมมองของชาวนากับการรับจำนำข้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดราคาในการรับจำนำข้าวนั้นชาวนาควรจะมีส่วนร่วมอย่างไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะหรือว่ามีการกำหนดกฎเกณฑ์อย่างไรสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับคุณวิชัยเรื่องของเงื่อนไขที่ออกมาล่าสุดซึ่งก็อาจจะยังคุยกันต่อในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่บอกว่าถ้าจะรับจำนำในฤดูการผลิตต่อไปอยู่ที่
ครับครับท่าน
12,000 บาทกับบวก ค่าช่วยเหลือในเรื่องของต้นทุนการผลิตอีก 1,000 บาทต่อตันเนี่ย
ครับ ครับครับ
อันนี้ชาวนาจะรับได้ไหมครับ
จริงจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากให้ทางรัฐบาลเดินได้
อืม
ชาวนาเดินได้แต่อย่างน้อยเลยเนี่ยเพราะต้นทุนมันสูงอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
ช่วงนี้นะ
ครับ
ก็อยากให้รัฐบาลมองเห็นว่าวันนี้เราแก้ปัญหาให้จบก่อน
อือฮึ
คือจริงๆชาวนามันรับไม่ได้อยู่แล้ว
อืมรับไม่ได้ที่
นะถ้าในราคา
12,000 หรือเปล่า
12,000นี่คือรับได้
12,000 ที่ถือว่า
รับได้นะ
รับได้แต่
แต่ต้องมีส่วนเกินให้หรือส่วนต่าง
ส่วนต่างถ้า 1,000 บาทต่อตันนี่ถือว่า
ก็คือรับไม่ได้
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าต้นทุนเราสูงมากเรื่องตรงนี้นะ
ต้นทุน
ต้นทุนการผลิตต่างๆการลงทุนต่างๆเนี่ยสูงมาก
12,000เนี่ยทางกระทรวงเกษตร มีการคำนวณว่าถ้าเกิดว่าจำนำที่ 12,000ก็จะมีกำไรอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนที่กระทรวงเกษตรเขากำหนดมาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
8,000 บาท
ครับ เรื่องต้นทุนของนักวิชาการที่ได้กำหนด
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าโอเคไหมฮะ
เราราคามา8,000 กว่าบาทต่อตันนะครับแต่จริงๆแล้วชาวนาเนี่ยผลิต
อืมครับ
ต้นทุนสูงกว่าที่เขา กำหนดนะครับ
อือฮึ
ต้องตกตันหนึ่งเนี่ยตก 9,000 ถึง 10,000 นะครับ
อ๋อ
เพราะต้นทุนมันจะผันแปรอยู่ตลอดนะครับที่นักวิชาการพูดจริงครับ
ครับ อือฮึ
ต้นทุนมันคงที่แต่ชาวนาทำจริงๆเนี่ยต้นทุนจะผันแปรนะครับเรื่องปัญหาเรื่องน้ำเรื่อง
อืม อืม ครับ อืม
หลายอย่างเรื่องปุ๋ยเรื่องยาสารเคมีต่างๆเนี่ยครับ
ถ้างั้น ถ้าถามว่าต้นทุนจริงๆคุณวิชัยฮะในการผลิตข้าว1ตันเนี่ยเอาที่ตัวเลขที่แบบชัดเจนที่สุดและตรงกับความเป็นจริงที่สุดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
จริงๆแล้วก็เป็น บางที่นะบางที่มันไม่เหมือนสำคัญแล้วก็อย่างโรคก็มาไม่เหมือนกัน
อะฮะมันไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่เหรอครับ อา
ภัยธรรมชาติก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
ถ้าผมฟันธงไปบอกว่า 7,000 หรือ 8,000 นะบางทีมันก็ไม่ใช่
อา
อาจจะฝ่านั้นอาจจะเป็นโรคเพลี้ยกระโดด
หรือกะ
ใช่
เข้ามาเราก็ต้องใช้ยาที่สูง
อา มากกว่านั้นอีก
ขับยาที่สูง
อา
คือฟันธงไม่ได้ว่า ไอ้ราคาต้นทุนเนี่ย
ต้นทุนมันเท่าไร
ต้นทุนจริงมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้ากำหนดที่ 12,000 บาทต่อตันบวกกับค่าลดต้นทุนอีก1,000อันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มทุน
ครับ
ทีนี้จะเป็นอย่างไรครับควรจะเป็นอย่างไร
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมคุยกันเบื้องต้น
ครับ
ถ้า 1,000 เนี่ยมันก็จะไปบวกลบอาจจะไม่ถึงหมื่นกับที่ 12,000 เพราะ 12,000 เนี่ยเราไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
อ่าอ๋อเพราะว่ามันหักความชื้นอีกมันก็ไม่ได้อีกครับ
ราคาตั้งคือ 12,000ค่าความชื้น ครับมันก็ไม่ได้อีก ถ้าเป็นไปได้น่าจะอยู่ที่ 3,000 บาทถึงจะเข้าบัญชีกับพี่น้องชาวนาได้เลยอันนั้นชาวนาพอจะรับได้
อ๋อก็คือว่ารับจำนำที่ 12,000
ครับ
แล้วก็ให้ช่วยเหลือในเรื่องของต้นทุนการผลิต
ครับ
ตันละ 3,000 บาทอันนี้เข้าบัญชีเลย
3,000 บาทเข้าบัญชีได้เลย
อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ทาง
ตรงนี้
สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเห็นด้วยไหมฮะ
ครับตรงนี้ก็ต้องฟังเสียงรัฐบาลก่อน
ครับ
ว่าที่รัฐบาลออกมาตรการมาอย่างนี้ จะช่วยเหลือชาวนาอย่างไรนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าต้นทุนการผลิตของเราก็สูงปัจจัยการผลิตทุกตัวสูงหมด
อืม ครับ
ถ้าเราขายข้าวในราคาที่
อือฮึ
12,000 ตรงนี้แหละครับเป็นปัญหาเพราะเรา 12,000 เนี่ยความชื้น
อือฮึ
15แต่ชาวนาเราปกติเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยมันไม่สามารถจะทำความชื้นได้
อืม
นี่ความชื้นก็ต้องสูงก็ต้องตัดลดไปจุดละ15กิโล
ครับ
15 กิโลนี่เท่ากับ200 บาท
ครับ
นะครับถ้าสมมติ ความชื้น25ตัดไป10จุดเท่ากับ 2,000 12,000ก็เหลือหมื่นเดียว
อืม อืม อืม
แต่ความชื้นช่วงนี้แหละครับยืนยันได้ว่าความชื้นจะสูงแน่นอนเพราะเข้าฤดูฝน
อือฮึ ครับ
ความชื้นจะต้องถึง30หรือ30เศษขึ้นไป
ครับ
นี่ถ้า30ตัด 3,000 12,000ก็เหลือ 9,000 นะครับนี่คือปัญหา
อืม อืม
ผลสรุปแล้วว่าชาวนาผลิตข้าว ต่อไร่ต่อจะได้ข้าว1ตันเนี่ยต้นทุนมันก็ถึง 9,000 ถึงร่วมหมื่น
ครับ
ตรงนี้รับไม่ได้นะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาล
อืม ครับ
ก็อยากจะให้พิจารณาทบทวนใหม่
อืม
ว่าชีวิตชาวนาที่ทำนาต้นทุนเนี่ยมันอยู่ยังไงไม่ใช่สำนักวิชาการที่บอกว่าต้นทุน 7,000 หรือ
อือฮึ อืมครับ
8,000 ตรงนั้นคือต้นทุนไม่อยู่ในระบบอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ อา ถ้าเกิดว่าชาวนาบอกว่ายอมรับได้ที่ 12,000แต่ว่าขอเรื่องของการช่วยเหลือในการลดต้นทุนการผลิต
ครับ ครับ
ที่ 3,000 ต่อตัน
ครับ
มันก็ 15,000 อยู่ดี
ก็ 15,000 อยู่ดีแต่
ใช่
แล้วมันก็ไม่ก็เท่ากับไม่ลดเลยอะ
จริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่ 15,000 ถึงตั้งราคาไว้
เออ
15,000 เราก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะความชื้นมันสูง
ครับ
ก็ต้องลดไป
ที่ทุกวันนี้เท่าที่เราจำนำเนี่ยอย่างเก่งก็ไม่เกิน
ก็เหลือ
12,000 หรือ 13,000
อะฮะ
ใช่ไหมตั้งไว้ 15,000 ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้ายิ่งไปตั้ง 12,000 ยิ่งไม่ได้อะไรเลย
อืม
นะฮะยิ่งไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นก็รับจำนำ 15,000 ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องไปตั้งไอ้ค่าช่วยเหลือ 3,000
ก็จริงๆแล้วก็ผมก็มองเห็นไอ้ปัญหายุบยิบเยอะแยะ
อะฮะ
จากผู้ส่งออกบ้างอะไรสีบ้างอะไรบ้าง
อาๆครับ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ก็ถือว่ามาหาวิธีออกกันว่าจะออกอย่างไร
อืม ครับแต่ว่าข้อเสนอนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป
ให้มันได้ อย่าง
ยังครับ
จนกว่าจะมีการคุยกันวันที่ 10 กรกฎาคม
ครับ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 
ทีนี้ถ้าเกิดอยู่ที่ 12,000
ครับ
แล้วก็รัฐบาลบอกว่าบวกค่าต้นทุนลดต้นทุนช่วยตันละ
ครับ
1,000 บาทแต่รัฐบาลมีการช่วยเหลือทางด้านอื่นนะเช่นลดต้นทุนเรื่องของดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องของบัตรเครดิตเกษตรกรเรื่องของค่ายาเรื่องของค่าอะไรต่างๆที่จะช่วยเนี่ยนะ
ครับ
อันนั้นพอจะแบ่งเบาให้มันอยู่ที่
ครับ
1,000บาทได้ไหมฮะ
ทีนี้ไอ้โปรโมชั่นตรงนั้นน่ะมันไม่ตรงประเด็น
ทำไมถึงไม่ตรงฮะ
ไม่ตรงประเด็นเนื่องจากผมจะเอาปุ๋ยยี่ห้อนี้รัฐบาลก็เอาปุ๋ยยี่ห้อนี้ให้ ผมจะเอายายี่ห้อนี้รัฐบาลก็เอายี่ห้อนี้ให้ หรือเอาบัตรมาให้ผมรูดมันก็ไม่ตรงประเด็น
เออ ไม่บัตรรูดนี่เราก็ไม่จำรัฐบาลไม่จำกัดยี่ห้อนี่คุณจะซื้ออะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาก็พอร้านที่เข้าโครงการมันไม่มีไง
จำกัดนะครับ
อ๋อ
ร้าน
ไม่มี
จำกัดยังไงฮะ
ค้าหมายความว่าที่จะใช้บัตรเครดิตตรงนี้ได้จะต้องขึ้นทะเบียนกับธกส.
ไม่ใช่เราไปซื้อรูดร้านค้าทั่วไปแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงใหม่สามารถรูด
อ๋อ
กับร้านค้าทั่วไปก็ว่ากันไปอีกทางหนึ่งอีก
อันนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีหนึ่งครับเวลา
ครับ
ครับ
นี้เขาล็อกมาเลยนะครับ
อือฮึ
ต้องซื้อกับร้านที่จดทะเบียนเรียกว่าสกตอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ขึ้นทะเบียนกับธกสไว้
อืม
ต้องซื้อตรงนั้น
ซึ่งปุ๋ยบางตัวก็ไม่มีอยู่ที่ร้าน
ไม่
ครับ
มีครับไม่มี
ที่อยู่ในบัญชีของสคส
ถูกต้องถูกต้อง
ตรงนี้คือปัญหา
อ๋อ ครับเพราะงั้นมาตรการในการลดต้นทุนเนี่ยก็เกือบจะเรียกว่าช่วยได้ไม่มากเลยครับที่รัฐบาลพยายามช่วย
ช่วยได้ไม่มาก ก็ผมก็จะตัดประเด็นเลย
อา
ถ้าไหนๆจะช่วยแล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีมันไม่ยุ่งยากปัญหา
อืม
โปรโมชั่นต่างๆนั้นชาวนามารับได้คือรับหนี้ ก็ไม่อยากจะไปรับตรงนั้น
อือฮึ
ให้อะไรมาก็ตามต้องเป็นหนี้ทั้งหมด
ครับ
ให้ตังเข้าบัญชีผมคิดว่าชาวนาพอใจ
3,000 บาทเนี่ยนะครับก็เข้าไปเลย
ครับพอใจเข้าไปเลย
ตันละ
อา
ครับตันละ
ต่อตันละ 3,000 บาทนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าราคา 12,000 ถ้ารัฐบาลช่วยเหลือเราตันละ 3,000 บาท
อืม
โอเคนะครับก็หลายๆท่านก็กวากเสียงนี้มาก็อยากจะ
อืม ครับ อา
กวากไปถึงย้อนสะท้อนไปถึง
ก็เป็นที่พอใจ
รัฐบาลนะครับ
ครับ
ว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ไหม ตามที่ท่าน ประกาศมาจะลดต้นทุนอะไรเนี่ย ก็เรื่องที่ชาวนาเนี่ยเรียกร้อง
ครับ
ตามที่ท่านวิชัยได้พูดนะครับหรือหลายๆคนก็ได้คิดฝากมา
อะฮะครับ ครับ
ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับจ่ายส่วนชดเชย
อาส่วนชดเชย
ให้ตันละ 3,000 บาทตรงนี้ก็คิดว่า
อาครับ ครับอันนี้ก็คงต้องคุยกันในวันที่ 10 กรกฎาคม
ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มีข้อเสนออื่นๆอีกไหมครับในเรื่องของกฎเกณฑ์การรับจำนำข้าวที่ต้องคุยกันในวันที่10นอกเหนือจากเรื่องของ ราคารถ ราคารับจำนำแล้วเนี่ยเรื่องของความชื้นเรื่องของอะไรต่างๆที่จะต้องคุยกันต่อมีข้อเสนอที่ทั้งสองสมาคมจะต้องเสนอมีอะไรไหมครับ
อ๋อ ครับ คือแต่ทีนี้ก็มีปัญหาอยู่หนึ่ง
ครับ
คือวันนี้
ครับ
ผมเองอยากจะเสนอรัฐบาลแต่ด้วยซ้ำถ้า 12,000 ไม่ลดความชื้นได้ไหมแต่ผมก็จะมาเอา 3,000 ด้วย
อ๋อครับ
ผมไม่เอาด้วย
หมายถึงว่าถ้า12,000นี่คือ 12,000
ไม่ต้องรับความชื้นเต็มๆเลย
เต็มๆเลย
ไม่ต้องวัดกันนะครับ
ไม่ต้องวัด
แล้วไม่เอา3,000
ไม่เอา
ไม่เอา 12,000
เอออันนี้ก็เป็นอีกทาง
ครับ
ครับอีก
เลือกหนึ่ง
ครับนี่คือทางเลือกหนึ่ง
ทางหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็จะเห็นด้วยกันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้มีอื่นอีกไหมครับเรื่องของความช่วยเหลือถ้าเกิดว่าไม่ได้ในข้อเรียกร้องนี้แล้วมันมีมาตรการอื่นออกมานี่จะสามารถทำได้ไหม
ผมบอกว่าจะช่วยเหลืออะไรก็ตามไม่ให้ผูกหนี้สินกับชาวนา
อา
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ชาวนาเป็นหนี้
อือฮึ
นะตรงนี้แต่ถ้าบอกของฟรีแล้วปัญหามันเยอะ
อืม
ของฟรีส่วนใหญ่จะไม่ดีทุกเรื่อง
ครับ อืมทีนี้
ทุกเรื่อง
วงเงินที่จะกำหนดไว้ก็คือไม่เกินครอบครัวละ
500,000 บาท
500,000 บาท
ครับ
อันนี้เราเห็นด้วยไหมครับว่าควรจะอยู่ในวงเงินนี้
ก็เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยครับเห็นด้วยถึงยังไงเนี่ยที่เกิน
หรือ อะฮะ ครับ
20% ไปเนี่ย มันก็ช้าชาวนาก็ เบื่อหน่ายกันไปแล้ว
อือฮึ
คือฟันธงไปเลยก็คือ 500,000 ตรงนี้เราก็ยกเลิกไปเลย
อืม
2% บวกส่วนต่าง
อืม
เพราะวันนี้ยังได้ตังค์ไม่หมด
ครับ
วันนี้ผมยังเซ็นให้อยู่เลย ที่อบต.ผมอะ คือ 5 ส
อ๋อ คือยังไงครับ
ทางนายกองค์การมันต้องรับรองด้วยคือ 5 ส
อะฮะ ครับ
เกิดจากวงเงิน 500,000 นั่นคือโครงการเก่าแต่เงินยังไม่หมดโครงการใหม่ก็จะเข้ามาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดแทนชาวนาได้ว่าไม่เอาละ
เออ ครับ อือฮึ
ไม่เอาละถ้าเอาก็ยืดเยื้อ เบื่อไปวิ่งไปวิ่งมาต้องเกษตรรับรองอำเภอรับรองถึงจังหวัดรับรอง
อืม
วันนี้ผมก็เลยบอกไม่เอาละ
อือฮึ
เอาตรงนี้ 500,000 ให้เรียบไปเลย
อืม ครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวนาเขามีผลผลิตมากกว่านั้นก็คือว่าวงเงิน500,000ก็คือเข้าโครงการรับจำนำแต่ถ้าเขามีส่วนต่าง อาจจะมีอีกประมาณ10ตัน20ตันซึ่งเกินจากวงเงิน500,000เนี่ยอันนี้เขาจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องไอ้ 3,000 1,000 ที่เราเรียกร้องกันได้ไหม
ก็คงไม่ได้แล้วครับเรามีกติกา
อันนี้คือต้องอยู่ในวงเงิน500,000ถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่ได้ละ
ครับครับ ไม่ได้คือเรามีกติกา500,000ไง
อ่าฮะ
ส่วนที่เหลือก็ให้พ่อค้าคนกลางไป
อ่า
พ่อค้าคนกลางก็ไม่เกิน 8,000 7,000 บาทชาวนาก็มารับความตรงนี้ไงเพราะมันได้ไม่ได้หมด
อ๋อ อืม อือฮึ
เพราะครั้งก่อนเราเคยคุยกันว่าจำนำทุกเม็ด
อือฮึ
แต่วันนี้ไม่ได้จำนำทุกเม็ดแต่ชาวนาก็เดินไปหากันไง
อืม
คือเราถอยตรงนี้ให้
อืม
เราขอแค่นี้
ครับ ครับ
ก็คิดว่าชาวนาต้องถอยนะครับถอยให้แล้ว
อา อะฮะ
แต่กี้ทางท่านพิธีกรบอกว่า มันคือ500,000เหมือนเดิมผมถอยตรงนี้แล้วไงผมถอยมาแล้วตรงนี้ถอย500,000แล้ว
ครับ อืม อา ครับเพราะงั้นชาวนาที่มีผลผลิตมากกว่าไอ้วงเงิน500,000ที่ถูกกำหนดเนี่ย ส่วนใหญ่เขาทำยังไงครับคุณลุงเขาไปขาย
ครับเวลา
ราคาถูกๆเหรอครับ
นี้มีอย่างนี้นะครับ คำโครงการว่ารับจำนำทุกเมล็ด
อืม
ก็เลื่อนมาเป็นวงเงิน แต่จริงๆชาวนาเราผลิตเนี่ย ต่อไร่เนี่ยไม่ได้ไร่ละตันนะครับบางส่วนก็ลดลงไป
อืม ครับ
บางส่วนเวลานี้ ตามนโยบายหรือตามมาตรฐานของนักเศรษฐศาสตร์หรือนักวิชาการที่กำหนดพื้นที่แต่จังหวัดเนี่ยเขากำหนดให้
ครับ อือฮึ
เวลานี้ทางอยุธยาผมเนี่ยให้717กิโล
อือฮึ
นะครับต่อไร่
อือฮึ
แต่ถามว่าเวลานี้เมื่อก่อนเนี้ยชาวนาเราก็อาจจะเกินได้ 80 ถึง
อืม
90 ธรรมดาปกติเขาคูณได้
อืม
20%
อือฮึ
นะครับแต่มา ชุดนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกร้อง 15,000 เขาไม่คิดตรงนี้ให้นะครับเขาจะให้เฉพาะในส่วนที่แต่ละจังหวัดที่ฝ่ายเศรษฐกิจกำหนดเท่านั้น
ครับ ครับ อืมอืม
เช่นอย่างกับกาญจนบุรีเนี่ยเขาได้750กิโลยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับ
เขาก็จะมีสิทธิ์แค่10ไร่ได้แค่7ตันเท่านั้นแต่จริงๆแล้วก็ทำนาเนี่ยมันกว่าตรงนั้นไป 80 หรือ 90 ถังมีนะครับ
อือฮึ อืม ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็คูณ20แต่เวลานี้ไม่ให้นี่เป็นปัญหานะครับเวลานี้ชาวนาหลายจังหวัดเช่นกาญจนบุรีนครปฐม
อืม อือฮึ
นนทบุรี นครสวรรค์หลายๆจังหวัดก็ได้ฝากมาว่าอยากจะให้รัฐบาลพิจารณาเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืมครับ อือฮึ
โครงการที่เปลี่ยนแปลงจะลดนั้นไม่สามารถจะลดได้ที่เราได้เรียกร้อง 15,000 ก็ขอให้
อาครับ ครับ
มาตรการเดิมทั้งหมดแต่เวลานี้มาตัดลดเนี่ยชาวนาไม่พอใจตรงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม อืม ครับ แต่ว่าการช่วยชาวนาก็เป็นความประสงค์ของ ทุกภาคส่วนในสังคมก็เห็นความยากลำบากของชีวิตชาวนาแต่ว่าการจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลไปอุ้มชาวนาอันนี้ก็จะเป็นข้อกังวลในเรื่องของวินัยการคลังเรื่องของภาวะของการขาดทุน
ครับ ครับต้อง ครับ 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 ครับ
ที่จะส่งผลกระทบต่อการคลังของประเทศในอนาคต
ครับ
มุมนี้เนี่ยชาวนาคิดกันยังไงฮะคุณวิชัยฮะ
จริงๆถ้าลงไปลึกตรงนั้นชาวนาไม่ค่อยรู้ด้วยแต่ชาวนารู้แต่ว่าเริ่มต้น
อา ครับ
นโยบายของพรรค
อา
ซึ่งจำนำทุกเม็ด
อา
นะฮะก็จำนำมาตลอดนโยบายของรัฐบาลนะ
คุณสัญญาไว้แล้วคุณก็ต้องทำให้ได้
ทำให้เราเชื่อถือแต่วันนี้คุณจะหาวิธีไหนก็ได้
อา
ขอให้เราเชื่อถือ
แต่ถ้าเกิดว่าอธิบายแล้วว่ามันมีความจำเป็นจริงๆต้องลด นะฮะอยู่ที่ 12,000 หรืออาจจะลดกว่านั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของอนาคตของวินัยการคลังของประเทศ
ครับครับ
อันนี้พอจะทำให้ชาวนายอมรับไหมครับหรือยังไง
จริงๆชาวนาทุกคนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าสถาบันการเงินคืออะไร นะฮะเพราะคำอธิบายเขาไม่รู้ตรงนี้ด้วย
ต้องอธิบายให้ชาวนาเข้าใจ
เขาเข้าใจก็ถึงว่าต้องเอาชาวนาเป็นกรรมการเนี่ยแล้วพวกผมเนี่ยก็จะไปต่อ
อย่างวันที่10กรกฎาคมนี้ก็คงจะต้องได้รับฟังข้อเท็จจริงของรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะครับว่าเหตุผลที่ต้องลดเพราะอะไร
ครับ ครับครับ ครับ
ภาวะความเสี่ยงของ
ครับ ครับ
วินัยทางการคลังของประเทศจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็คงต้องไปอธิบายกันต่อเหมือน
ครับ ครับ ครับ
ใช่
กันนะครับ
ชาวนาเนี่ยเข้าใจง่ายครับ
อืม
ขอให้เข้าถึงชาวนา
อืม
นะครับเหมือนกับผมทุกวันเป็นนายก
ครับ
ก็ต้องประชาคมในหมู่บ้าน
อือฮึ
ในหมู่บ้านเราต้องการอะไรเขียนกันมา
ก็ต้องคุยกับเขาอ๋อครับ
ก็เหมือนกัน วันนี้ รัฐบาลขาดประชาคมกับชาวนา
อืม อ๋อ
มันถึงได้เป็นคนละทีคนละ
คือไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดคุยอธิบายกันจริงๆ
ครับครับ ในวันนี้รัฐบาลจะลืม
ครับอย่างโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยถ้าจะให้มองจากชาวนามองแบบเป็นกลางๆนะฮะสะท้อนมาชาวนา
ครับ
หนึ่งก็คือก็ถูกมองวิจารณ์เยอะว่าโอเคนอกเหนือจากเรื่องของการใช้งบประมาณที่มากแล้วก็ภาวะขาดทุนก็สูงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องคุณภาพของข้าวก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะทุกคนจะเร่งผลิตเพื่อเข้าสู่โครงการรับจำนำแต่เราไม่ได้คิดคำนึงในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือพัฒนาข้าวให้มีคุณภาพ
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราก็คุยกันบอกว่าถึงแม้ว่าจะพัฒนาออกมาให้ข้าว มีผลผลิตต่อไร่มีคุณภาพสูงแค่ไหนก็ตามดีแค่ไหนก็ตามแต่ราคารับจำนำได้
ก็เท่านั้นเองเท่านั้นเอง
ก็เท่านั้น ทำไปหรือพัฒนาไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเราจะ แก้ปัญหานี้ก็คือว่าทั้งโครงการรับจำนำคือช่วยเหลือชาวนาก็ช่วยเหลือเติบไป
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นการพัฒนาพันธุ์ข้าวคุณภาพข้าวไปด้วยเนี่ย มันจะมีทางออกเรื่องนี้ไหมครับ
คงไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเหรอฮะ
เพราะตลาดชาวนาเราไม่มีเลยอะ ถ้าวันนี้ตลาดชาวนามีมันก็สามารถจะเลือกได้
ถ้าเกิด ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์หรือว่าทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะมียุทธศาสตร์ในเชิงของการทำตลาด
ครับ
นะฮะตลาดไหนขายอะไรต่างๆคุณภาพข้าวขนาดนี้ก็มีราคาแพงหน่อยแล้วก็พยายามที่จะเจาะตลาดอันนี้คิดว่าจะช่วยไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ ผมดูแล้วว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพ
อ๋อเหรอฮะ
ราะสายพันธุ์ไม่เหมือนกันทั้งหมดไปช่วยพันธุ์นี้แต่อีกพันธุ์นี้ก็อีกละ
อ่า
ผมว่าตรงนี้ก็คงน่าจะไม่คิดแล้วล่ะ
อืม
ได้ยี่ห้อเดียวคือหอมมะลิ
อืม
อัน
ที่ตัวนี้ที่เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อืม
ได้ตัวเดียว
แต่ชาวนาเองคุณลุงครับอย่างชาวนาเองไม่คิดที่จะพัฒนาคุณภาพข้าวขึ้นมาด้วยเหรอในเมื่อ
ครับ
รัฐบาลก็ช่วยเต็มที่แล้วในเรื่องของ
ใช้ ในเรื่องนี้นะครับเรื่องของพัฒนาพันธุ์ข้าวเนี่ยกรมการข้าวเป็นผู้พัฒนาอยู่แล้วนะครับ
อ่า ใช่ฮะ
กรมการข้าวเนี่ยได้ พัฒนาพันธุ์เนี่ยหลากหลายมากมายนะครับแต่มันมีส่วนเสียอยู่อีกส่วนหนึ่งที่นักวิชาการเนี่ยได้ผลิตข้าวคุณภาพต่ำมา18สายพันธุ์นะครับรวมอีก1สายพันธุ์คือ51เนี่ยเป็นข้าวคุณภาพต่ำ
อันนี้เพราะว่าทางนักวิชาการทาง
นะครับ ทางนักวิชาการนอกที่
ด้านการเกษตรนะฮะ
นักวิชาการที่ได้ผลิตขึ้นมาแต่ฝ่ายวิชาการของทางถูกต้องกรมการข้าวยังไม่ได้รับรองนะครับนี่คือเป็นปัญหาข้าวในอายุสั้นถึงทำแล้วก็มาทำให้โครงการและจำนำเนี่ย
ครับ ครับ ไม่รับอ๋อ อืม อืม
มีความข้าวเสียที่ข้าวเน่าข้าวอะไรเนี่ยมันก็มีส่วนตรงนี้เหมือนกัน
อืม ครับครับ
ฉะนั้นตรงนี้ทางกรมการข้าวเนี่ยได้ออกมาตรการมาแล้ว
อือฮึ
ว่าถ้าใครทำข้าวต่ำ กว่าอายุที่กำหนด120วัน
ครับ
จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นี่เป็นนโยบายของกคช.ได้ประกาศมาชัดเจนแล้ว
อา ก็นั่นหมายถึงว่าก็ทำให้คุณภาพของข้าวก็ต่ำไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับเรื่องข้าวคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้100วันไม่ได้มาตรฐานถ้าข้าวมาตรฐานมันต้อง120วันตามกรมวิชาการรับรอง
อา อาใช่เพราะ มันต้องแสดงว่าการจะพัฒนาคุณภาพข้าวไม่ใช่อยู่ที่เกษตรกรชาวนาอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมครับ
อยู่ที่กรมการ
นักวิชาการ
กรม
ข้าวนักวิชาการด้วย
กรมการข้าว
ข้าว
นะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตร
คุณผลิต
ครับ
ภัณฑ์ออกมา
จะต้องคิดพันธุ์ขึ้นมาด้วย
ครับ
ครับ
อ๋อครับๆอย่างเรื่องของการทำโซนนิ่งการเกษตรคิดว่าอันนั้นจะช่วยไหมครับว่าพื้นที่ไหนควรจะปลูกข้าวก็ให้ปลูกแต่ว่าพื้นที่ไหนไม่ควรจะปลูกข้าวควรจะปลูกพืชชนิดอื่นอันนี้จะทำให้
ครับครับ ครับ
อันนั้นมีอยู่แล้วนะครับเวลานี้พื้นที่ของเราเนี่ยมันไม่เหมาะสมก็ต้องปลูกอื่นมีอยู่แล้วปลูกมันปลูกอ้อยปลูก
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นทางกรมส่งเสริมการเกษตรบอกว่า ปลูกข้าวอยู่ชาวนาปลูกข้าวอยู่เขาบอกว่าไม่เหมาะสมมาปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยแทนอันนี้จะมีปัญหากับชาวนาไหมฮะถ้าอย่างนั้น
อันนี้
อ๋อมีแน่นอนมีแน่นอน
เขาไม่มีปัญหากับชาวนานะครับผมคาดหวังนะครับว่าอาชีพไหนที่มันไม่สามารถจะทำได้พื้นที่ต้องเอาพื้นที่ตรงนั้นเป็นหลักนะ
ครับ
แต่คุณวิชัยบอกว่ามีฮะ
ครับที่จะ
ครับ
มียังไงฮะ
สมมติอย่างบ้านผมเนี่ย
อืม
ถึงนาปีน้ำท่วมหัวเนี่ยจะเอาถั่วไปทำก็ทำไม่ได้
ใช่
อืมก็ต้องเป็นข้าวอย่างเดียวใช่ไหม
จะเอาพืชอย่างอื่นไปก็ไปไม่ได้ข้าวอย่างเดียวอย่างคลองไกรลาดอ่ะอะไรน้ำคลองไกรลาดท่วมสุโขทัย
อ๋อ
ท่วมก่อนถึงจะมาถึงอยุธยา
ครับ
ครับท่วมก่อนตรงเนี้ย
อืมอืม
ก็คือทุกวันนี้เหมือนกำหนดโซนนิ่งอยู่แล้วเพราะอะไร
อืม
เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่เขาดูอยู่แล้วว่าตัวนี้เหมาะสมกับอ้อยตัวนี้เหมาะสมกับมันเขาทำอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไปปรับปรุงเข้าใหม่คงไม่ได้
อ๋อ
ผมดูแล้วไม่ได้
นั่นหมายถึงว่าเวลากรมส่งเสริมการเกษตรหรือกรมการข้าวจะลงไปชี้นำหรือว่าไปแนะนำ
ครับ ครับ
ว่าเปลี่ยนเป็นพืชอะไรเนี่ยก็จะต้องคุยกับชาวเกษตรกรดีๆใช่ไหมเพราะว่าเกษตรกรก็รู้อยู่แล้วพื้นที่นั้นเนี่ยปลูกอะไรดีไม่ดีอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำ
ครับ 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 ครับกรมวิชาการก็คือต้องหาให้เขาด้วยสถานที่เหมาะและทำยังไง
อืม ครับ
อาจจะต้องไปทำแหล่งน้ำอาจจะต้องไปขุดล้อมไม่ให้เขาท่วมอาจเขาจะเชื่อถือเป็นบางส่วนเป็นบางที่เท่านั้น
อืม ครับ เออ ครับ ถ้าอย่างนั้นถามชาวนาว่าการจะพัฒนา ชีวิตของชาวนาจริงๆนะฮะไปสู่เป้าหมายการพัฒนาชีวิตชาวนาพัฒนาคุณภาพข้าวของประเทศเนี่ยครับนโยบายแบบไหนโครงการแบบไหนถึงจะตรงที่สุดครับกับการทั้งให้ชีวิตชาวนาดีขึ้นขณะเดียวกันคุณภาพของข้าวของประเทศไทยก็สู้กับตลาดโลกได้เนี่ยมันทำพร้อมๆกันไปเนี่ย
ครับ ก็
จำนำข้าวนี่ จะตอบโจทย์นี้ไหมฮะหรือยังไงหรือต้องมีมาตรการอะไรอื่นอีก
จริงๆแล้วถ้าผมมองตรงนี้อย่างที่ท่านได้ถามผมตรงนี้นะ
ครับ ฮะ
ถ้าเราจะพัฒนาเรื่องข้าวเนี่ยมันคงไม่ใช่ต้องพัฒนาแหล่งน้ำให้ดีทั้งหมดถือถึงเวลาแล้วไม่ท่วม
อ๋อ
ชาวนาจะมีความมั่นใจ
คือมันต้องใช้มันต้องมียุทธศาสตร์ด้านอื่นอีกเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนี่ก็ต้องชัดเจนเหมือนกันอ๋อมัน
ครับใช้เวลาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยหนึ่ง
สัมพันธ์กันหมดเหมือนกันนะฮะ
ครับต้องรวมกันหมด
อ๋อ
ถ้างั้นมันเดินไม่ได้อะมันเดินไปไม่ได้ต้องเดินพร้อมๆกันทั้งน้ำกับข้าวต้องอยู่ด้วยกัน
ครับอืม อืม อ๋อครับๆเออ
ครับทุกวันที่เราได้ข้าวไม่ดีเนื่องจากข้าวอายุน้อย
ครับ
ถ้าเกิดทำข้าวหนักก็น้ำท่วม
อะฮะ คือบริหารจัดการน้ำให้ดีแล้วก็ขณะเดียวกันก็แบ่งพื้นที่ให้ชัดแล้วก็ไปสู่การพัฒนาคุณภาพข้าวด้วยเลย
ครับ ครับ ครับนี่ครับครับถูกต้องถูกต้อง
นะฮะอันนั้นก็เป็นระบบไปซึ่งแน่นอน
ครับให้ไปเลย
เรื่องของการรับจำนำข้าวสุดท้ายก็ แน่นอนพอหมดยุครัฐบาลนี้
ครับ
นะฮะก็หมด แพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ก็จะหมดแล้ว
ครับ
รัฐบาลใหม่ก็มาแล้วทีนี้มันจะต่อเนื่องตรงไหนแล้วชาวนาเตรียมรับมืออย่างไรหรือยังไง
ครับ ผมกำลังจะพูดกับพิธีกรอยู่ว่า
ครับ
วันนี้แม้แต่พรรคอะไรก็ตามมีโปรโมชั่นให้เลือกตลอดอย่างก็เพื่ออย่างผมเอ่ยชื่อเลยเพื่อไทย
เรื่อง อ่า
โครงการรับจำนำ
อ่า
อย่างประชาธิปัตย์
ครับประกันราคา
ก็เอาตัวประกันราคา
อ่า
วันนี้ผมบอกว่ามันแก้ระยะเวลาแค่สั้นๆเท่านั้น
อ่าฮะ
และในอนาคตลูกหลานแล้วถ้าเกิดสองโครงการนี้ไม่มีจะทำไง
เออ
ผมก็เลยมาคิดกับท่าน วิเชียรพนมเจียว่าในอนาคตเราควรจะวางกรอบ
ครับ อืม
คือหนึ่ง
ทำยังไง
เราต้องมียุ้งฉางประจำตำบล สองคือไซโลที่มาตรฐานอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า
อ๋อ
1,000 ต่อวัน
เอ๊ะการมียุ้งฉางประจำตำบลและไซโลมาตรฐานนี่มันจะส่งผลดียังไงฮะ
ผลดีสิครับคือหนึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องมาอุ้มอยู่แล้วคือผมทำแห้งได้ผมเก็บได้สามารถรอราคา
อ๋อเราเก็บไว้ขายได้ใช่ไหม
เราเก็บไปได้ครับและในอนาคตต้องเจอแน่
อ๋อ
เพราะโครงการตรงนี้จำนำคงจะหายไปอีกปีสองปีคงต้องหายแน่
ครับอาใช่
ถ้าเรามียุ้งฉางขนาดใหญ่ประจำตำบลสมมติว่า ตำบลผมบ้านใหม่สุขเกษม
อะฮะ
มีที่อยู่หมื่นไร่หมื่นไร่ต้องการยุ้งฉางเท่าไหร่ที่จุได้
อือฮึ อา
และต้องการอบกี่วันกี่คืน
ครับ
นะฮะนี่คือตัวสำคัญตัวชี้วัด
อืม
ถ้าเกิดผมมีหมื่นไร่ไปทำแค่วันละพันตันก็ทำไม่ได้
แล้วพอมียุ้งฉางแล้วเราขายยังไงอะก็ให้รัฐบาลเป็นคนไปขายเหรอครับ
ผมเชื่อได้ว่าโรงสีเนี่ยเขาไม่เอาหินเอาทรายไปสีหรอก
อ๋อ
ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
วันหนึ่งโรงสีต้องมางอประผมเท่านาใช่ไหมโรงสีจะไปติดเครื่องฟรีๆอยู่ก็ไม่ได้
อ๋อ เออครับ
ต้องมาซื้อของผมในราคาตลาดหรือราคาที่ผมพอใจขาย
อืม อืม
อย่างเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ทำข้าวปีกัน
ครับ
ก็มียุ้งฉางกันหมด
อา
นะ
ครับระยะยาวคุณลุงวิเชียรคิดว่าควรจะทำอย่างไรครับทั้งในแง่ของคุณภาพข้าวด้วยคุณภาพชีวิตของชาวนาก็ดีด้วยเนี่ยโครงการรับจำนำไม่ต่อเนื่องแน่ๆหรือใช่ไหมครับเพราะรัฐบาลเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนทีนี้ทำยังไงให้ชีวิตชาวนาอยู่ต่อได้อย่างมีคุณภาพครับ
ครับ
ครับผมก็มองนะครับ มองไปถึงต่างประเทศ
อืม
เช่นประเทศญี่ปุ่นและอเมริกาเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็ดูแลชาวนาอย่างไร
อืม
ก็อยากจะบอกครับพวก รัฐบาลนะครับฝ่ายกระทรวงกระบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะ
อือฮึ ครับ
ท่านไปดูญี่ปุ่นที่เขาทำนาอย่างไร
อืมครับ
ไปดูอเมริกาที่เขาทำนาอย่างไร หรือไปดูเพื่อนคู่แข่งของเราเวียดนามเขาทำอย่างไร
อือฮึ อืม
นี่แหละครับเอามาของเขา มาใช้
มาประยุกต์ใช้
กับชาวประยุกต์ใช้กับชาวนาไทยตรงนี้แหละจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับที่จะไปในฐานะที่อายุยาวๆได้นะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ
อา ครับ อืมครับ อืมครับ ครับก็คงต้องหาข้อสรุปกันต่อนะครับเพราะว่าโครงการรับจำนำข้าวก็อย่างที่ว่าก็คือการช่วยเหลือชาวนาในระยะสั้นเท่านั้นเองมีท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะนะครับทั้งในเรื่องของการที่จะกำหนดราคารับจำนำข้าวนะครับบางคนก็บอกว่าถ้ากำหนดที่ 12,000 บาทแต่ขอ เพิ่มความชื้นหรือวัดค่าความชื้นที่ 30% จะได้หรือเปล่าก็มีหลายข้อคิดเห็นนะครับรวมทั้งเรื่องของการช่วยเหลือในการลดต้นทุนการผลิตควรจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันได้เหมือนกันนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆความเห็นเช่นกันวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ